สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์จะมีข่าวดีในเรื่องงานครับ ไพ่สามถ้วยขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องงานนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนเกิดวันศุกร์รอคอยสิ่งใดไว้ หวังสิ่งใดอยู่ในเรื่องงานสิ่งนั้นจะเป็นจริงได้ คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์สมหวัง จะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับ บางคนเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บางคนเป็นการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการทำงานหรือว่าทำสิ่งใดในช่วงนี้ของคนเกิดวันศุกร์ เรียกได้ว่าจะมีผู้คน รอบข้างคอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงาน เพื่อนร่วมงานดี เพื่อนร่วมงาน support เราในการทำงานนะครับถ้าทำงานเป็นทีมก็เรียกได้ว่าทำงานกันได้อย่างเข้าขา ถ้าเป็นคนที่มีธุรกิจหรือว่าทำกิจการส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัว ก็เรียกได้ว่าจะได้หุ้นส่วนที่ดีนะครับ หรือว่าได้ทีมงานได้ลูกน้องที่ดีมาร่วมงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมีกำไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าขายแบบมีหน้าร้าน ถ้าเป็นเซลล์ก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำยอดได้ตามเป้า ตามที่ได้ตั้งใจไว้นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาส มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีคนมาเสนองานดีๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานคนเกิดวันศุกร์นั่นเองครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันศุกร์ไพ่ Judgment ครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่แห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาการงานคนเกิดวันศุกร์ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องงาน หรือว่าเจออุปสรรคในเรื่องงานนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความไม่สบายใจในการทำงานบางอย่างเกิดขึ้น สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้สถานการณ์เหล่านั้นกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์แล้วนำพาสิ่งดีๆมาให้คนเกิดวันศุกร์นั่นเองใครที่เรียกได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะค้าขายไม่ค่อยดี สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้จะค้าขายดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างชัดเจนคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เรียกได้ว่าส่งผลกระทบในทางที่ดีเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์นะครับบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าจะ เป็นช่วงเวลาที่เริ่มมองเห็นละในเรื่องของความก้าวหน้าหรือว่าโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะย้ายงานจะได้เจองานที่ชอบเจองานที่ใช่หรือเรียกได้ว่าเจองานที่เหมาะกับตัวเราก็ว่าได้ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ยังไม่ได้งาน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากให้คุณนั้นตั้งใจลองสมัครงานหางานอย่างจริงจัง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่ตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะสมหวังมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นเปิดออกกว้างต้อนรับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงครับที่เหลือก็คือความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามที่คุณนั้นจะต้องลงมือทำและใส่มันลงไปครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในบรรดาคนเกิดวันศุกร์ทั่วๆไปนะครับจะมีคนเกิดวันศุกร์อยู่กลุ่มหนึ่งที่ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับได้แก่คนเกิดวันศุกร์ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องเจอคนเยอะๆนะครับงานประชาสัมพันธ์งานอีเวนต์งานจัดกิจกรรมต่างๆหรือคนที่เป็นนักร้องนักแสดงเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์ดวงการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์การเงินดี การเงินเด่นครับ เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าการเงินจะดี การเงินจะคล่องตัว คนเกิดวันศุกร์จะมีเงินใช้ไม่ติดขัด ไม่ขัดสน ไม่ขาดมือครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น เก่งหาเงิน ฉลาดหาเงิน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องเงิน มักไม่พลาด คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง ใครที่กำลังมองหาในเรื่องของโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงิน หรือว่าอยากจะมีในเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่ม นอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ จะมีช่องทางมีโอกาสมีคนเข้ามาแนะนำครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนเกิดวันศุกร์การเงินดี และก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภด้วย ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันศุกร์ครับ การได้รับข่าวดีในเรื่องเงินคนเกิดวันศุกร์เมื่อมีไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการที่หากคนเกิดวันศุกร์นั้นเสี่ยงโชค มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำมา แต่ละคนไม่เท่ากัน แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญ ก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันศุกร์นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่เดอะฟูลครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันศุกร์ว่าแม้จะหาเงินเก่งนะครับ หรือว่าขยันหาเงินก็ตามที แต่ช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนเกิดวันศุกร์วางแผนการเงินหรือว่าวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการเก็บออมได้ไม่ค่อยดีนักการเงินมักจะรั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยอยู่ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะเหลือเก็บนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้น เรียกได้ว่า ดวงเก็บออมไม่ค่อยอยู่นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายรวมถึงจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหันไม่ให้คุณนั้นได้ทันตั้งตัวใครที่ไม่ได้มีเงินสำรองไม่ได้มีเงินเก็บไว้ให้ระวังให้มากเป็นพิเศษมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณนั้นต้องไปขอหยิบยืมผู้อื่นก็เป็นได้คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายแต่ถึงอย่างนั้นนะครับไพ่เดอะฟูลใบนี้ก็ยังพูดถึงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ที่เรียกได้ว่าไปขอความช่วยเหลือใครก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือหรือเรียกได้ว่าคนเกิดวันศุกร์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์ในเรื่องเงินนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายถึงแม้อาจจะติดขัดในเรื่องเงินบ้างก็จะพอหมุนไปได้พอที่จะผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยดีคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไม่มีอะไรน่ากังวลใจมากนักแต่สิ่งที่น่ากังวลใจคือในเรื่องของการเก็บออมกับตัวไม่ค่อยอยู่นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะ อยากเก็บเงินให้ได้เก็บเงินให้อยู่ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้แนะนำให้ลองเก็บเงินในรูปแบบอื่นหรือว่าออมเงินในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เงินเงินสดดูนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับระวังตัวเราเองแล้วยังต้องระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านจะตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มีมาหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลหรือว่าผ่านเข้ามาในรูปแบบของ โทรศัพท์เข้ามาล่อหลอกเราด้วยวิธีการต่างๆคนเกิดวันศุกร์ก็ต้องระวังให้มากครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ดูจะสดใสนะครับมีไพ่ที่ส่งพลังงานดีๆส่งพลังงานด้านบวกอย่างไพ่ The Lover ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนโสดเรียกได้ว่าจะไม่โสดอีกต่อไปครับมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณบางคนจะมีเข้ามา มากกว่าหนึ่งด้วยคนโสดทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ คนโสดจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ได้เจอบางคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่ หรือว่าเจอคนที่อาจจะมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เข้ากับเราได้นั่นเอง คนโสดทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาไปได้แบบเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรให้ต้องกังวลใจมากนักนะครับ ถึงจะช้าแต่ก็ดูมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังคือในเรื่องของการที่บางทีเราอาจจะทำงานหรือว่าสารวนกับเรื่องอื่นมากจนเกินไป จนอาจจะหลงลืมหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนรักของเราในเรื่องบางเรื่องก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายใครที่เป็นคู่รักกันอยู่ต้องดูแลความรักความสัมพันธ์ให้ดีหมั่นเติมความหวานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับส่วนคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอาจจะเพิ่งเริ่มคบหาดูใจกันในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง เป็นช่วงเวลาที่คนที่คุณนั้นคบอยู่ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีอะไรมากระทบความสัมพันธ์ก็คบกันไปได้แบบยาวๆนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวานหรือว่าโรแมนติกเท่ากับคนเกิดวันอื่นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ แต่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความมั่นคงและสามารถวางใจได้ในความสัมพันธ์ที่เป็นไปนั่นเองครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหากับคนรักทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้จะสามารถที่จะคืนดีกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ครับ คนเกิดวันศุกร์ ซึ่งก็ถือได้ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ก็เป็นเรื่องที่มีพลังงานดีๆเข้ามานะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เรื่องการเงินการงานก็ดีไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอ อวยพรคนเกิดวันศุกร์นะครับ ขอให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ และสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง เลือกในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายชีวิตเราเราเลือกได้เสมอครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า